สวัสดีครับ มาพบกันกับสรุป PAT ฟิสิกส์นะครับ เริ่มจากบทนำก่อน ในเรื่องบทนำจะมีเลขนัยสำคัญ เลขนัยสำคัญก็คือเลขที่ได้จากการวัดที่มันมีความสำคัญก็คือมันใช้ได้จริง เป็นค่าที่มีผลด้วยนะครับ หลักการก็คือเลข0เนี่ยเรานับหมดเลย ยกเว้น0ที่อยู่ข้างหน้าไม่นับ ยกตัวอย่างเช่น 0.0056 0700 00 ข้างหน้าเนี่ยนะครับไม่นับนะครับ แต่0ที่อยู่ระหว่างกลาง0ที่อยู่ท้ายๆนับหมดเลย ก็คือ1ตัว2 3 4 5 6ทั้งหมดฉะนั้นจะมีเลขนัยสำคัญ6ตัว โอเค ถ้ามีเลขนัยสำคัญหลายตัวซึ่งได้จากการวัดต่างๆนะครับ แล้วเราเอามารวมกันหักกันก็คือการลบบวกเลขนัยสำคัญ หรือว่าการคูณหารเลขนัยสำคัญนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะตอบยังไง หลักการก็คือว่า ถ้าบวกลบเลขนัยสำคัญเนี่ยให้ตอบตามจุดที่น้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าคูณหารให้ตอบตามเลขในที่น้อย นะครับ เพราะว่าเวลาบวกลบเนี่ย สำคัญคือเราต้องตั้งจุดให้ตรงกัน ฉะนั้นเลขที่มันสำคัญก็คือเลขที่น้อยกว่าก็เลยสำคัญ เช่น 0.85 ลบ 0.2 นะครับ ตรงนี้จุดทศนิยม 2 ตัวนี่จุด 1 ตัว ลบกันธรรมดาได้ 0.65 ฉะนั้นเวลาเราตอบต้องตอบให้เป็นจุด 1 ตำแหน่งนะครับ ก็ปัดเป็น 0.7 นะครับ ต่อไปการคูณหาร การคูณหารเนี่ยยกตัวอย่างเช่น 12 นะครับ คูณ 0.6 อันนี้เราไม่ดูจุดละ เพราะคูณเนี่ยเราเอาเลขคูณเลขนะครับ หารก็เหมือนกัน ฉะนั้นให้ตอบตามเลขในที่น้อยที่สุด เพราะมันจะมีความสำคัญในเลขในที่น้อยที่สุดนะครับ 12 มีเลขนัยสำคัญ 12 2 ตัว 1 กับ 2 2 ตัว 0.6 มีเลขนัยสำคัญ 1 ตัวครับ เพราะ0ข้างหน้าเราไม่นับก็จะได้ 1 ตัว 62 72 ใส่จุด 1 ตำแหน่งได้ 7.2 นะครับ 7.2 เลขใน 2 ตัวยังตอบไม่ได้ ต้องตอบให้เป็นเลขในตามที่น้อยที่สุดนะฮะ อันนี้ 2 อันนี้ 1 ตัวก็ตอบให้ 1 ตัวก็คือ ปัดทิ้งนะครับ เป็น 7 เฉยๆ ทีนี้ในเรื่องของการวัดเนี่ยมันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า error นะครับ เช่น ไม้บรรทัดหนึ่งวัดค่าได้ 5.5 เซน มันก็จะมีบวกลบสัก 1 เซน 2 เซนใช่ไหมครับ เวลาคาดเคลื่อนที่เราวัดในแต่ละคนวัด ฉะนั้นเลขคาดเคลื่อนเขาจะบ่งบอกด้วยค่าบวกลบนะครับ หมายถึงอันเนี้ย 10.40 บวกลบ 0.03 มีค่าคาดเคลื่อนมากน้อยประมาณ 0.03 ถ้าเอาไปลบกับอีกจำนวนหนึ่งคือ 4.20 มีค่าความผิดพลาดคือ 0.05 วิธีการบวกหรือลบกันของเลขคาดเคลื่อนเนี้ยนะครับ ก็คือการบวกลบเลขคาดเคลื่อน วิธีก็คือให้เอาหางมาบวกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบหางก็คือเลข error มาบวกกันเท่านั้น การคูณหารเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตว่ามีคำว่าหารใช้คล้ายๆเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ให้เอาหางที่เป็นเปอร์เซ็นต์มาบวกกันนะครับ ถ้ายังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ ลบกันไม่มีปัญหาครับ เลขจริงลบเลขจริงได้ 6.20 เลขหลังลบเลขหลังครับ หางเนี่ยเอามาบวกกันเท่านั้น เพราะมันเป็นค่า error 2 อัน มันต้องมีค่า error เพิ่มขึ้นนะครับ คือค่าคาดเคลื่อน บวกกัน ก็เป็น 6.20 บวกลบ 0.08 การคูณหารอย่างเช่นวงเล็บนี้คูณวงเล็บนี้ครับเลขจริงมาคูณเลขจริงได้ 6.0 เลขหารคือเลข error มาคูณกัน ถ้ามาคูณกันหรือหารกันนะครับให้เอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันเลยอันเนี้ยผิดพลาด 5% นี่ผิดพลาด7ผิดพลาด2รวมก็คือผิดพลาด 7% นะครับ โอเคมาดูคำอุปสรรคบ้าง ในบทนำจะมีการเปลี่ยนหน่วยนะครับหน่วยฐานจะมี7หน่วยแล้วคำว่ากิโลเนี่ย10กำลัง3นะครับหรือ 1,000 นั่นเองเมกะคือ10กำลัง6นะที่เราใช้บ่อยๆจิกะ10กำลัง9ครับกะ9กะ9เซนติ10กำลังลบ2มิลลิลบ3นะครับไมโครลบ6นาโน9ลบ9เฟมโตลบ12นะครับเดซิลบ1นะ พอจำได้ก็วิธีการแปลงหน่วยก็อย่างเช่นอย่างนี้ เช่น6กิโลเมตรจะเป็นกี่เซนติเมตรนะครับ คำว่าเป็นนี่คือใส่ลบนะครับก็เป็น6คูณ10กิโลคือ10กำลัง3นะครับถ้าใครจำได้ แล้วก็เป็นนี่คือลบนะครับ เซนติคือลบ2นะครับตรงเนี้ยเซนติคือลบ2 10กำลังลบ2ฉะนั้นในวงเล็บก็ลบ2เลยลบชนลบได้บวก3บวก2เป็น5ครับตอบ6คูณ10กำลัง5เซนติเมตร สวัสดีครับเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับสำหรับปี52ถึงปี64ข้อ1เขาบอกว่า นักเรียนคนหนึ่งวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงหนึ่งได้ 5.27 เซนติเมตร จะบันทึก เป็นรัศมีได้กี่เซน ในการวัดนะครับตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นตำแหน่ง error ฉะนั้นก็ มีเลขนัยสำคัญ3ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอามาหาร2แบบนี้นะครับ ถึงจะหารได้ 2.635 แต่เราก็ปัดเป็น3ตำแหน่งตอบ 2.64 ข้อ2ปี52เขาบอกว่าผลลัพธ์ของ 16.74 บวก 5.1 นะครับจะมีเลขนัยสำคัญเท่ากับข้อใด ก็บวกปกติเลยนะครับเป็นบวกเลขหลักนัยสำคัญมีหลักการว่า บวกกันแล้ว นะครับตอบตามจุดทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือ1ตำแหน่งนั่นเองถึงจะบวกได้ 21.84 แต่เราก็ตอบแค่1ตำแหน่งคือ 21.8 ฉะนั้น เลขนัยสำคัญมี3ตัวนะครับข้อที่มีเลขนัยสำคัญ3ตัวก็มีข้อกอไก่ 3.14 นะครับส่วนข้อ2นี่1ตัว ข้อ3 4ตัวข้อ4 5ตัวนะครับฉะนั้นตอบกอไก่ ต่อกันเลยปี53เขาบอกว่าควรใช้เครื่องมือชนิดใดในการวัดความหนาของเหรียญสลึง จึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เหรียญสลึงเนี่ย มันหนาไม่ถึงเซนนะครับฉะนั้นถ้าไม่ถึงเซนต้องใช้เครื่องมือที่วัดได้ละเอียด ซึ่งเครื่องมือที่วัดได้ละเอียดนี้ ก็จะมี เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ ส่วนไมโครมิเตอร์จะวัดพวกเส้นผม ความหนาของแผ่นกระดาษ ไม้บรรทัดก็วัดสิ่งที่ยาวขึ้นมาหน่อย ฉะนั้นตัวที่เหมาะสมก็คือ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ ซึ่งเวอร์เนียร์คาลิเปอร์จะเป็นลักษณะของแหลมๆ สามารถที่จะวัดขนาดของความหนาของท่อของเหรียญได้ ข้อต่อไป ชุดตัวเลขนี้นะครับ เป็นความยาวถั่วงอก ค่าเฉลี่ยจะมีความยาว ซึ่งมีเลขนัยสำคัญกี่ตัว การหาค่าเฉลี่ยเราต้องเอามาบวกกันนะครับ บวกกันแล้วหาร 5 เพราะว่ามันมี 5 จำนวน ฉะนั้นถ้าบวกกันเสร็จแล้วเราจะได้เป็นหลัก 10นะครับ หลัก 10 หาร 5 จะได้หลักหน่วยนะ แล้วก็พอการบวกเนี่ย เลขนัยสำคัญ คือจุดนะครับ จะต้องเอาตามจุดที่น้อยที่สุด ฉะนั้นจุดที่น้อยที่สุดคือไม่มีจุดเลย ฉะนั้นข้อนี้จะได้ว่านะครับ มาบวกกันแล้วได้ 3.2746 นะครับ หาร 5 ด้วย เพราะมี 5 ข้อมูล ฉะนั้นตอบเลขที่ไม่มีจุดนะครับ ก็คือ 3 จะได้เลขนัยสำคัญแค่ตำแหน่งเดียว ไม่ใช่ มีแค่ตัวเดียวครับ ตอบข้อ 1 ข้อ 5 ในการทดลองวัดอัตราเร็วเฉลี่ยของวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ระยะทาง 36 เซนติเมตร ในเวลา 1.5 วินาที ควรบันทึกอัตราเร็วเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ดูช้อยนะครับ 24 24.00 24.0 นะครับ ฉะนั้นหลักการเลขนัยสำคัญซึ่งจะต้องเอามาหารกันนะ เพราะความเร็วให้มาหารกันนะครับ ให้ตอบตามเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดนะครับ 36.0 นี้ 3 ตัวนะครับ 1.5 นี้ 2 ตัว ฉะนั้นพอเอามาหารกันก็ตอบตามเลขในก็คือ 2 ตำแหน่งนั่นเอง 24 เฉยๆนะครับ เซนติเมตรต่อวินาที ข้อต่อไปปี 57 เขาบอกว่าถ้านักเรียนคนหนึ่ง มีไม้บรรทัดที่ซื้อตามร้านค้า ถ้าเขาจะวัดไปวัดความหนาของเหรียญ1 บาทนะครับ จะวัดได้ผลเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมที่สุด คือเหรียญความหนาของเหรียญ1 บาทเนี่ย มันไม่ถึงเซน ฉะนั้นจะเป็นมิลลิเมตร เมื่อเป็นมิลลิเมตรนะครับ ในสเกลไม้บรรทัด จะมีสเกลละเอียดเป็นมิลลิเมตร แต่ในการวัดจริงๆ จะมีการประมาณด้วย 1 ตำแหน่งนะครับ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 1.1 มิลลิเมตร ดูตามนี้ ตามรูปนี้จะเห็นว่า เนี่ยนะครับ ไม้บรรทัดจะมี 1 เซน และจะมีขีดมิลลิเมตรด้วยไม้บรรทัดทั่วไป อันนี้คือ 1 นะครับ ชมพูคือเลขที่เป็นค่าจริงๆ ฉะนั้นมันจะอาจจะล้นมานิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นค่าประมาณนะครับ สีเหลือง ฉะนั้นคำตอบจะต้องมีค่าจริงและค่าประมาณก็ 1.1 มิลลิเมตร ข้อ 7 วัตถุ 1 เคลื่อนที่เป็นระยะทาง 20 จิกะเมตร ในเวลา 5 เทระวินาที จะมีอัตราเร็วเขียนเป็นเท่าไหร่ได้ถูกต้อง อันนี้ก็เปลี่ยนหน่วยปกตินะครับ ใช้การหารกัน ซึ่งก็คือ 20 หาร 5 ได้ 4 นะครับ หน่วยก็เมตรต่อวินาที แต่มันจะมีจิกะกับเทระอีก จิกะกับเทระนะครับ จิกะคือ 10 กำลัง 9 เทระ 10 กำลัง 12 ฉะนั้นเอามาลบกันนะครับ 12 ขึ้นบนเป็น 9 ลบ 12 9 ลบ 12 ได้ลบ 3 แล้วก็ 10 กำลังลบ 3 หมายถึงมิลลินะครับ ตอบขอไข่ 4 มิลลิเมตรต่อวินาที ข้อต่อไปเลยข้อ 8 ข้อ 8 นี่เขาบอกว่าทรงกลมโลหะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ 12.25 เซนนะครับนำไปคำนวณหาปริมาตรโดยสูตร v เท่ากับ 4/3 พาย r กำลัง 3 ให้พาย 3.14 นักเรียนจะวัดปริมาตรและบันทึกข้อมูล โดยได้เป็นเลขนัยสำคัญกี่ตัวนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางจากการวัดเนี่ย ถ้าเราหาร 2 จะได้รัศมี ซึ่งรัศมีก็จะมีเลขนัยสำคัญ 4 ตำแหน่ง เหมือนกันนะครับ แต่ว่า 4 ตำแหน่งเนี่ยไม่ถูกต้อง โดยรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ฉะนั้นตัวของดูดีๆนะครับ ตัวของรัศมีเนี่ยจะได้เท่ากับ 12.25 ส่วนด้วย 2 ซึ่งจะได้เป็น 6.06.125 นะครับ แต่ในการวัดด้วยไม้บรรทัดเนี่ย ตัวสุดท้ายจะเป็นค่าประมาณนะครับ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็เป็นค่าประมาณ เราจึงทศนิยมก็ต้องเป็น 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ประมาณ 3 ฉะนั้นเลขนัยสำคัญของรัศมีคือ 3 ตัว เมื่อ 3 ตัวแล้วนะครับ รัศมีมากำลัง 3 คือคูณกัน ก็คือการคูณการหารเลขนัยยะ ก็จะได้ตามเลขนัยยะที่น้อยที่สุดก็คือ 6.13 นั่นเอง นั้นตอบเลขนัยยะ 3 ตัวครับ มาดูในเรื่องของความคลาดเคลื่อนกันบ้าง เป็นตัวเลขคลาดเคลื่อนนะครับ มี A B C และกำหนดให้ A บวก 2B ส่วน C จะมีคำตอบในช่วงใด ก็แทนค่าปกตินะครับ A ก็คือ 5 บวกลบ 1 2B ก็คือ 2 คูณ 6 คูณ 3 นะครับ แล้วก็ 2 คูณ 2 เป็น 6 บวกลบ2บวกลบ 4 นะครับ แล้วก็หารด้วย 4 หลักการบวกของเลขคลาดเคลื่อน บวกลบก็ให้เอาเลขคลาดเคลื่อนมาบวกกันเลยนะครับ ส่วนคูณหารเนี่ยให้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเอามาบวกกัน ฉะนั้น ฉะนั้นนี่นะครับ ก็เป็น5บวกลบ1นะครับ 2b ก็คูณเข้าไปแล้ว เอา5บวก6ได้11แล้วก็1บวก4นะครับเป็นคลาดเคลื่อนก็5หารด้วย4บวกลบ1ทีนี้ถ้าเราจะหารกันก็ได้ 2.75 ใช่ไหมครับแต่ว่าจะเอา5มาบวก1ไม่ได้เราต้องทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ของ5 11เนี่ยผิดพลาด5ก็เป็น5คูณ100หาร11นะครับได้ 45% 4ผิดพลาด1ก็จะเป็น1คูณ100หาร4นะครับได้ 25% ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ error ทั้งหมดจะเป็น45บวก25เป็น 70% แล้วเราก็คิด 70% ของ 2.75 นะครับ70 ของก็คือคูณนะครับคูณ 2.75 ได้ 190 แล้วหาร100ได้ 1.9 ฉะนั้นช่วงคำตอบนะครับได้ 1.9 จะอยู่ในช่วงใดมาดูใน choice ก็อยู่ในช่วงของข้อ 1 ถูกต้องนะครับเพราะตั้งแต่จำนวนเต็มลบไปจนถึง 1 ของเราได้ 1.9 ต้อง 1 1 จุดกว่านี่ไม่ใช่ครับ 1 จุดกว่า ข้อ 2 1ถึง3ใช่เลย 1 จุดกว่าก็อยู่ข้อนี้ส่วนข้อ 3 ไม่ใช่นะครับข้อ 5 ก็ไม่ใช่เพราะมันมากกว่า 1 จุดกว่าอันนี้ก็มากกว่า 1 จุดกว่าตอบข้อ 2 ครับและเช่นเดียวกันปี 56 เขาก็เป็นโจทย์ข้อเดียวกันเลยครับคล้ายๆกัน A B C แล้วค่อยหา delta R ส่วน R นะครับโดย R ก็คือ A บวก 2B ส่วน C ใช่ไหมครับจากข้อตะกี้นะครับก็คือ R ตัวนี้คือ R เราได้ R แล้ว R ก็คือ 2.75 delta R คือ 1.9 นะครับฉะนั้น delta R ส่วน R ก็คือ 1.9 หาร 2.75 ช้อยห่างกันมากเราประมาณเลยนะครับ 1.9 ประมาณ 2 2.75 ประมาณ 3 2.2 ส่วน 3 ก็น้อยกว่า 1 นะครับคือได้ 0 จุดกว่าฉะนั้นช่วงของคำตอบก็คืออยู่ในช่วง 0.66 ในช้อยก็จะเป็นข้อ 1 นะครับ0ถึง1ใช่เพราะมัน 0.66 น้อยกว่า 1 ข้อนี้ไม่ใช่ครับข้อนี้ไม่ใช่ 0.66 ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ 0.66 ไม่ได้อยู่ช่วงนี้ตอบข้อ 1 ส่วนข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับส่วนข้อนี้ก็ไม่ยากกำหนดให้ x เนี่ยนะ 5.4 บวกลบ 0.5 แล้วก็ y ให้มาลบกัน การลบกันบวกลบกันเนี่ยนะครับเลขคลาดเคลื่อนข้างหลังเนี่ยให้เอามาบวกกันเลยฉะนั้น 0.5 บวก 0.2 ได้ 0.7 นะครับค่าความคลาดเคลื่อนที่มากที่สุดก็ตอบ 0.7 ตอบงองูนั่นเองก็คืออันนี้ครับลบกันก็ได้ 2.2 แต่ตัวหางเนี่ยให้เอามาบวกกันไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบฉะนั้น 0.7 นั่นเองสำหรับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าในการทดลองพบว่าขนาดของแรงต่อพื้นที่หรือตัว P ขึ้นกับค่าคงตัว h อัตราเร็วของแสงด้วยและก็ระยะห่างด้วยข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเหล่านี้ได้ถูกต้อง ก็คือต้องมาคิดนะครับ และจะต้องรู้สูตรว่าแรงต่อพื้นที่มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ HC มีค่าเท่าไหร่ HC นี่คือให้นึกถึงพลังงานของแสงนะครับ แสงจะมีพลังงานก็คือ HF E เท่ากับ HF ซึ่ง F คือความถี่ ความถี่นี่ก็คือ C ส่วนแลมดานะครับ เป็นค่าความเร็วแสงหารด้วยความยาวคลื่น ทีนี้เรามาดูนะครับ คือตัวนี้นะครับ พลังงานเนี่ย E เท่ากับ HF แล้วก็ F ก็คือความถี่ของคลื่นเท่ากับ C ส่วนแลมดา ส่วนในโจทย์เขาบอกว่าแรงต่อพื้นที่คือค่าความดันนั่นเองคือค่า P นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่า อีกสูตรหนึ่งก็คือว่าพลังงานนะครับ ตัวนี้อีกสูตรหนึ่ง พลังงานเนี่ยเท่ากับความดันคูณปริมาตรนะครับ แทนค่าดูนะครับ ความดันคูณปริมาตร ฉะนั้นย้ายข้าง ความดันเท่ากับพลังงานหารด้วยปริมาตร ย้าย V มาหารนะครับ แล้วก็แทน E เท่ากับ SC ส่วนแลมดา แล้วก็แทน V นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปริมาตร ปรากฏว่า SC นะครับ ส่วนด้วยแลมดาความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร ปริมาตรเนี่ยก็คือ 3 มิตินะครับ กว้างยาวสูง ก็คือ 3 มิติก็คือกำลัง 3 ฉะนั้นคูณกับหน่วยของความยาวก็เป็นกำลัง 4 ฉะนั้นในเทอมของระยะห่าง d ก็คือกำลัง 4 นะครับ ตอบ SC ส่วน d กำลัง 4 ตอบงองู ในเรื่องของหน่วยทางฟิสิกส์อีกข้อหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าหน่วย PA ก็คือปาสคาลต่อวินาทีเทียบได้กับหน่วยใดนะครับ ถ้าปาสคาลก็คือความดันนั่นเอง นึกถึงเรื่องของความดัน แล้วก็วินาทีนะครับ ความดันพลังงาน พลังงาน P นึกถึงสูตรนี้นะครับ W หรือพลังงาน จะมีค่าเท่ากับความดันคูณปริมาตรนะครับ ย้ายข้างก็จะเป็นความดันเท่ากับงานหารปริมาตร ซึ่งหน่วยของงานก็คือจูล หน่วยของปริมาตรคือเมตรกำลัง3แต่ทีนี้เขาบอกว่า หน่วยของความดันคือปาสคาลปาสคาลต่อวินาที หรือความดันต่อเวลานะครับ จะมีค่าเท่าไหร่ คือเราเติม t เข้ามานะครับ สูตรของตัวนี้ก็เติม t เข้าไป คือหารด้วยเวลานั่นเองนะครับ t เวลามีหน่วยเป็นวินาที ฉะนั้นจูลต่อวินาทีคือกำลังงานนะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ พลังงานต่อเวลาคือกำลังงานหน่วยเป็นวัตต์ ฉะนั้น จูลต่อวินาทีแปลงเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรตอบกอไก่ ข้อต่อไปในเรื่องของเวกเตอร์ ข้อนี้เขาบอกว่าปี 56 นะครับ เขาบอกว่า นำเวกเตอร์ความเร็ว 3x ไปทาง x นะครับ มาบวกกับเวกเตอร์ความเร่ง a เท่ากับ 4y ไปทาง y หน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ให้หาว่า เวกเตอร์ลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่ นะครับ มี 1 5 7 แล้วก็ไม่สามารถรวมกันได้ ข้อนี้ปกติถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ย ถ้าไม่สังเกตนะครับ ก็เอา 3 มาตั้งฉากกับ 4 เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าแนว x แนว y แล้วก็หาเวกเตอร์ลัพธ์ออกมาซึ่งจะได้ 5 แต่ถ้าอ่านดูดีๆนะครับ เวกเตอร์ a เนี่ยมันคือความเร่งหน่วยเมตรต่อวินาที ส่วนเวกเตอร์ v คือความเร็วหน่วยเมตรต่อวิ มันบวกกันไม่ได้ครับ เพราะว่า ไม่เหมือนกัน เหมือนกับ ไก่ 4 ตัวบวก แมว 3 ตัวมันบวกกันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไก่ 4 ตัวบวกไก่ 3 ตัวบวกกันได้ ฉะนั้นข้อนี้บวกกันไม่ได้ ตอบงองู มาดูข้อสอบ PAT 2 ฟิสิกส์ปี 63 บ้างนะครับ ปีหลังๆข้อสอบก็จะเริ่มง่ายแล้วนะ ในการวัดพื้นที่ของกระดาษแผ่นหนึ่ง โดยใช้เครื่องมือวัด อันหนึ่งเขาพบว่า มีความคลาดเคลื่อนของความกว้างกับความยาวเป็น 2 และ 4% นะครับ ความคลาดเคลื่อนเชิงสถิติจะเป็นเท่าไหร่ เรารู้แล้วว่าเวลานำมา คูณกันนะครับ พื้นที่เนี่ย จะต้องนำกว้างยาวมาคูณกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นการคูณ ให้เอาเปอร์เซ็นต์ที่เป็นความคลาดเคลื่อนมาบวกกันเลยนะครับ ก็คือ2บวก 4% เลย ก็จะได้เป็น 6% นั่นเอง ตอบข้อ 3มาดูอีกข้อหนึ่ง ในเรื่องของหน่วย เขาบอกว่า หน่วยในข้อใดเทียบเท่ากับหน่วยของพลังงาน อันนี้น้องๆจะต้องรู้ สูตรของพลังงาน สูตรของพลังงานเนี่ย โดยทั่วไปนะครับ งานและพลังงานมันมีหน่วยเป็นจูล งานคือผลคูณของแรงและระยะทาง โดย แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน ระยะทางมีหน่วยเป็นเมตร ทีนี้นิวตันเนี่ย ก็คือ ตัว แรงเนี่ยนะครับ ก็มี สูตรว่า ma มวลคูณความเร่ง นะครับ ฉะนั้นนิวตันเนี่ยก็จะเป็น มวลคูณความเร่งนั่นเอง มวลมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย มวลกิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ก็แตกมาเป็นกิโลกรัม ความเร่งก็เมตรต่อวินาทีนะครับ เขียนส่วนก็ได้ ต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็เมตรจากตัวนี้ตกลงมา ฉะนั้น หน่วยที่ถูกก็คือกิโลกรัมเมตรกำลังสอง ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ หรือเขียน s กำลังลบ2ก็ได้ตอบข้อ 4 ข้อ 94 นี้นะครับเขาบอกว่า ในการหาความสัมพันธ์ของปริมาณ A กับ B โดย A เป็นตัวแปรต้นและ B เป็นตัวแปรตาม ได้สมการดังนี้นะครับ C ส่วน B เท่ากับ root A ส่วน A ใหญ่ ถ้าต้องการทำให้เป็นกราฟเส้นตรง นะถ้ากราฟเส้นตรงนะครับ มันจะไม่มี ทำให้เป็นกราฟเส้นตรงตรงนี้ ความสัมพันธ์จะต้องเขียน AB เป็นปริมาณคู่ใด คือแกนนอนเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นอะไร A เป็นตัวแปรต้นใส่ A ตรงนี้ B ใส่ตรงนี้ ถ้าเขียนแบบนี้นะครับ ในสูตรจะติด root A ทำให้กลายเป็น ไม่เป็นกราฟเส้นโค้ง มันจะเป็น เส้นโค้งนะครับ ไม่ใช่กราฟเส้นตรง ถ้ากราฟเส้นตรงก็คือเราจะต้องเอา เนี่ยครับ เอาทั้งหมดไปเลย มาเป็นแกน x y ฉะนั้นค่าที่ถูกต้องก็คือ root a กับ b นะครับ ซึ่งจะได้เป็นกราฟเส้นตรงออกมา ตอบข้อ 2 มาดูปี 63 กันบ้างนะครับ เขาบอกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของไก่ 1 ฟองนี่จะเป็นกี่นิวตัน ก่อนอื่นน้องๆก็ต้องรู้ว่า น้ำหนักนะครับก็คือแรงน้ำหนัก FW หรือ weight force เนี่ยนะครับ เท่ากับ mg ก็คือกิโลกรัม นะครับ คูณ g ก็คือคูณประมาณ 10 ฉะนั้น ถ้า ตรงนี้คือ 100 10กำลัง2คือ100 100 นิวตันจะประมาณ 10 นะครับ เอา 10 หาร 10 กิโลกรัม ข้อนี้ไม่ใช่ไข่อะไรต้อง 10 กิโลกรัม ข้อ 4 10กำลัง 1 ก็คือ 10 นิวตัน 10 นิวตันเอา 10 หารนะครับ ก็จะได้ 1 กิโลนั่นเอง คือกิโลกรัมเราทำเป็นนิวตันได้ น้องๆเอา 10 ไปคูณนะครับ 9.8 ประมาณ 10 นั้นไข่อะไร 1 กิโลกรัมไม่ใช่ 10กำลัง 0 มีค่า 1 นิวตัน หาร 10 ก็ 0.1 กิโล 0.1 กิโลก็คือ 1 ขีดนั่นแหละ ถูกต้องนะครับ ไข่ก็ประมาณเนี้ย 1 ขีดหรือ 100 กรัม ตอบข้อ 3 ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อใดมีเลขนัยสำคัญที่เท่ากันทุกข้อเลยนะไม่ยาก หลักการก็คือศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าเราไม่นับนะครับ พิจารณาไปทีละข้อเลย ข้อ 1 เนี่ย 120 เนี่ย 3 ตัวนะครับ0 23 นี่ 2 ตัว 0 หน้าเราไม่นับ ตรงนี้นะครับ 219 3 ตัว หางเราไม่นับนะครับ 323 ไม่ถูกต้อง ข้อนี้โจทย์ผิดจริงๆ ตรงนี้เขาต้องตัดออก ข สงสัยคนพิมพ์โจทย์พิมพ์ผิด อันนี้1ตัวนะฮะคิดเฉพาะ ศูนย์หน้าเราไม่คิดอันนี้3ตัว อันนี้3ตัวครับศูนย์ตรงกลางนับนะครับหางไม่นับก็1 3 3ไม่ถูก อันนี้1 0 0นับนะครับ0อยู่ท้ายนับอันนี้นับแค่เลข0หน้าไม่นับ3 2 3ตัวไม่ตรงอันนี้3ตัวอันนี้5ตัวอันนี้นับหมดเลยครับ0ข้างหลังก็นับเป็น5ตัวไม่ตรง อันนี้ครับ3ข้างหลังนับ0ข้างหลังนับเป็น300 1 2 3ตัวอันนี้ก็3ตัวครับอันนี้3ตัวตอบข้อ 5ข้อ93นี่เขาบอกว่าทรงกระบอกตันรัศมี2บวกลบ1เซนติเมตรนะครับและความสูง10บวกลบ 0.2 ความคลาดเคลื่อนมากที่สุดใน ของปริมาตรค่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ นะครับปริมาตรเนี่ยเราเอาพื้นที่ก็คือ pi r กำลัง2นะครับมาคูณกับความสูง h โดยในเทอมของ r ก็คือ r คูณ r ตรงนี้นะ r คูณ r คูณ h การคูณกันนะครับเราต้องเอาเลข error หรือเลขคลาดเคลื่อนทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมาบวกกันนะครับฉะนั้นตรงนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร ก็เอาข้างหลังเนี่ย มาหารข้างหน้าแล้วคูณ100นะครับ ก็คือตรงนี้นะ 0.1 คูณ100ครับแล้วก็หารด้วย2ซึ่งคูณกันจะได้10ส่วน2ได้5ได้ 5% ส่วนตัวนี้ 0.2 คูณ100นะครับ 0.2 คูณ100แล้วก็หารด้วย100หารด้วย10ไม่ใช่100นะฮะ10 0.2 คูณ100ได้10 10หาร10ได้0.2 คูณ100ได้20ครับ20หาร10ได้2 2% ฉะนั้น ตรงความ รัศมีเนี่ยนะครับเอาคาดเคลื่อนมาคิด 5% 5 ตรงนี้ 5% คูณกันก็เอา error นี้มาบวกกัน5บวก5เป็น10แล้วนะ แล้ว10มาบวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็2นะครับ10บวก2เป็น12ตอบ12ข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับเป็นของปี62ตะกี้ปี61นะ ปี62เขาบอกว่านักเรียนทำการวัดความยาววัตถุชิ้นหนึ่งได้4อย่างเนี่ยนักเรียนคนใดวัดได้ละเอียดที่สุดจริงๆมันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือถ้าเป็นเซนติเมตรเนี่ยเราเลื่อนจุดมา2เซนติลบ2ครับเลื่อนมา2เป็น 0.210 ถ้ามิลลิเมตรก็เลื่อนมา2นะครับก็จะกลายเป็น มิลลิเนี่ยลบ3เลื่อนมา3ก็เป็น 0.2100 นะฮะหน่วยเป็นมิลลิเมตรเหมือนเดิมอันนี้ก็ 0.2 หน่วยเป็นเมตรครับเป็นเมตร นี่ก็เลื่อนมา2ตำแหน่งก็เป็นหน่วยเป็นเมตรอันนี้เมตรอยู่แล้วครับ 0.21 ค่ามันเท่ากันแต่ต่างกันที่มันมีเลข0ใช่ไหมครับอันนี้ก็ถ้าเลื่อนมาก็จะเป็น 0.21 นะครับ เลื่อนมา 3 ก็คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 หน่วยเป็นเมตร ทีนี้ตัวที่มันต่างกันจริงๆ ค่าเท่ากันแต่ มันมีความ สำคัญคือเลขนัยสำคัญนะครับ ตรงนี้จะมาก นี้มี 4 ตัว นี้มี 3 ตัว ฉะนั้นตัวนี้ละเอียดกว่า ที่ว่าละเอียดกว่าเพราะว่าเราใช้เครื่องมือวัดที่มีหน่วยละเอียดนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรอาจจะเป็นไมโครมิเตอร์หรือเวอร์เนียมิเตอร์ก็ได้ หรือเวอร์เนียคาลิปเปอร์ก็ได้ตอบกอไก่ สำหรับ ในเรื่องของ ติว PAT ฟิสิกส์ในบทนำนี่ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้า สงสัยหรือยังไงก็น้องๆฝึกทวนตามนี้แหละนะ ดูสัก 2-3 รอบ มันออกไม่เกินนี้หรอก ส่วนการเปลี่ยนหน่วยอันไหนที่ยากๆก็ตัดไปก็ได้ เราเอาที่ ได้นะครับ พวกเลขคาดเคลื่อนเลข error ประมาณนี้ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามในบทอื่นๆด้วยนะ มีประมาณ 10 อีกประมาณ 10 เรื่อง นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการสอบนะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ